มาจ้า มื้อนี้มาปลูกผัก ถึงฤดูกาลปลูกผักแล้ว เกาหลีเริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้ว เริ่มจะอากาศก็เริ่มสิดีเดี๋ยวมาปลูกอันนี้มะเขือเทศ บักพริกนี่บักพริกเกาหลีดินี่ พริกเกาหลี ต้นบักพริกเกาหลี พริก เอ้า ก็หลายต้นแท้ละเฮ้ยบักพริก อันนี้มะเขือยาว มะเขือม่วง มะเขือม่วง หลายแท้ นี่ อันนี้พริกก็มาปลูกสามอันบ่ได้บ่ ไม่เอาไหม ต้นพริก มะเขือยาวมาปลูกใส่นำกัน สิ เสร็จ นี่จะปลูกสลัดได้บาดนี่ พุ่น เอาออกจากฮูก็บ่ได้อยู่ <laughs> ปลูกผักสลัด
ท่วมหัวแล้วนะ ก็ได้ปลูกเอง
ท่วมหัวเตี่ย
หัว
หัวหยังอ่ะ
หัวควาย
<laughs>
มันออกจากหัวได้เด้
เอาไปหยังดึงออกบ่ได้เตี่ย
บ่ ดึงออกก็คือขาดเลย
เตี่ย มันแน่นโพดบ่
แน่น